วัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งชะอม อยากถามพี่น้องว่าผู้ใดรู้จักบอกแหน่เด้อค่ะ ต้นชะอมที่มันเป็นแนวนี้ แสดงว่าเป็นโรคแม่นบ่จ๊ะ จะแก้ไขได้จั่งใด ผู้ใดรู้บอกแหน่เด้อค่ะเด้อ นี่เพิ่นใหญ่ขึ้นมาแล้วเพิ่นเป็นแนวนี้ เป็นหมาก บ่เข้าใจเพราะว่าบ่เคยปลูกคือกัน ในใบมันก็จะเป็นแนวนี้ เป็นจั่งซี้ ผู้ใดรู้ปัญหานี้ให้บอกแหน่ รบกวนนิดนึงค่ะ นี่เป็นกิ่งเดียว เป็นอยู่กิ่งหนึ่ง เป็นดอกแนวนี้ บ่เข้าใจว่าเป็นนำหยัง ถ้าผู้ใดรู้ฝากบอกแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอถามนิดนึง แต่มันจะมีชะอม นี่ปลูกไว้ค่ะ ที่ซื้อพันธุ์เพิ่นมาปลูก ขึ้นแล้วค่ะ ได้กินเลย เก็บกิน นี่ค่ะ ยาวไปจนพุ้น อะไร อะไร ไรก็ จะมามีมาถอนหญ้า เอ๊ะ อะไรนี่ ลูกสาวนี่กะยากยากนำ นั่งบ่ได้ค่ะ เพิ่นสิมาหอม คันนั่งละหอมโลด จักหยัง โอ้ มีต้นนี้ด้วย ต้นกะโหระพาค่ะ ปีกายนี่ปลูกเพิ่นไว้นี่ ปีนี้เม็ดเพิ่นหล่น เห็นขึ้นมาต้นหนึ่ง ก็ได้เก็บกินตามสวนนี่แหละค่ะ ชะอมค่ะ งามค่ะ แต่เพิ่นก็ยังบ่ทันใหญ่เต็มที่ นั่งดูอะไร ดูชะอมเหมือนกันเหรอเรา หึ เบิ่งชะอมคือกันบ่เฮานี่ ไรกะ ไปลูกไป Why? What you need? Go, Mama go. กินหญ้าค่ะ เห็นหญ้าเพิ่นก็สินั่งกิน นั่งนำไปนำ ย้านแต่ถิ่ม เคยถิ่มเพิ่น นี่แหละค่ะต้นชะอม งามบ่คะพี่น้อง ยอดเพิ่น ต้องคอยตัดยอดให้เพิ่นโป่ง ใส่ปุ๋ยยูเรียค่ะ กับขี้งัว ใส่ปุ๋ยยูเรียกับขี้งัว งามอยู่ ต้นมะเขือเทศก็มาแซมแลมเกิดนำ มาตามขี้งัวค่ะ ขี้งัว ขี้แกบ ขี้งัว มันก็มานำ พาพี่น้องเลาะสวน ต้นผักกาด เอิ้นผักกาดกระจ้อน โอ้ย แมงหยังมากิน ใบแสกเบิด แมงไม้กิน ผักกาดรุ่นนี้เขาสิเอาไปกินดอก แต่เพิ่นก็บอกอยู่ว่าใบกะลิกินได้ แต่ก็บ่ค่อยกินค่ะ ผักชี ช่วงนี้มีผักชีเด้อจ้ะ บ่ทันงามปานใด ที่มันห่ม ห่มมันละบ่งาม ผักหอมคือกัน ผักหอมบัวพี่น้อย บัวแบง มันบ่งาม มันห่ม นึกว่าเพิ่นมักห่ม มาปลูกใส่ห่มไว้แล้วเหี่ยว มันบ่งาม นี่ค่ะ ใบ มันเหี่ยว ต้นไม้ก็ขึ้นแซม ปลูกผักปลูกหญ้ากิน พอได้พาหมาย่างค่ะ ยามมื้อเช้า อิหยังนี่ก็ได้ ไหนพี่โลโบ้ล่ะ ไหนพี่โลโบ้ล่ะลูก นั่น ย้านแต่บ่ฮัก อะ ขอจักขออีหยัง ขออย่างเดียว ขออยู่นำ นั่งปั๊บก็ เพิ่นอยากหอม คันนั่งแล้วเพิ่นสิหอม ต้องคอยเพิ่นมานั่งทางข้างปั๊บโลด โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ